เราส่วนมากเรานับถือพระพุทธศาสนานะครับทีนี้ ก่อนกลับไปก็อยากจะฝากนี้ว่าจริงๆแล้ว เราไม่ได้อยู่ในแวดวงแบบคลุกคลีตีโมมากแต่ว่าอาจารย์หลายท่านที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนก็จะเห็นได้ว่าเรื่องพุทธศาสนา เป็นเรื่องที่เรารู้ไม่เยอะ เวลาเรามีศรัทธาขึ้นมาอยากเรียนรู้เยอะต่อเนื่องเราก็ไปไม่ได้ มันก็เกิดภาวะติดตันขึ้นมา จนกระทั่งเราต้องเลือกเชื่อ สำนักใดสำนักหนึ่งอาจารย์คนใดคนหนึ่งพระรูปใดคนหนึ่งขึ้นมา ถ้า ท่านที่เผยแพร่อยู่มีความซื่อตรงสุจริตเราก็ปลอดภัย แต่ถ้าท่านที่เผยแพร่อยู่มีความไม่สุจริตมีความคดค้องงอแฝงผลประโยชน์อยู่ในนั้นเราก็ไม่ปลอดภัย เราก็จะเห็นว่าในการเลือกเชื่อเลือกฟังบุคคลเนี่ย มันเสี่ยง ไม่ว่าจะพระหรือโยมมันก็อยู่ในภาวะเสี่ยงว่าหนึ่งเขารู้ถูกต้องหรือเปล่า สอง เผยแพร่โดยสุจริตหรือเปล่า ถ้ารู้ไม่ถูกต้องเผยแพร่ไม่สุจริตเราก็เสร็จอะ เหมือนที่เณรคำใครเคยนับถือเณรคำก็อายม้วนต้วนอยู่ทุกๆวันเนี่ย ก็มันก็สะท้อนอยู่ว่าเผยแพร่ไม่สุจริตเผยแพร่โดยไม่ถูกต้องแล้วก็แฝงผลประโยชน์แล้วคนนับถือก็อาย ที่เหลือเราก็คือทำอะไรรู้ไหมก็ด่า ปฏิกิริยาของธรรมกายก็ดีนาประพงก็ดีเราจะเห็นว่าชาวพุทธเลือกที่จะด่ามากกว่าไม่ว่าทั้งพระทั้งโยมเลือกจะด่าแต่ว่าที่นี่เราก็พยายามจะทำให้เห็นว่าใครมาเรียนกับเราเนี่ยให้เลือกให้ตัวเรามีความรู้เอง เราต้องพยายามมีความรู้เองเพื่อจะเป็นตัวของเราเองให้ได้ เพื่อลดผ่านการพึ่งพาคนอื่น แต่การลดการพึ่งพาคนอื่นมันต้องหมายความว่าเราต้องพยายามเพียรพยายามในคัมภีร์ ด้วยตัวเราเองโดยไม่ต้องพึ่งพระหรือพึ่งพระในที่ลับหลัง หมายความว่ามันเป็นยุคการเผยแพร่ทั้ง YouTube ทั้งเอกสารสิ่งพิมพ์ใช่ไหมเราศึกษาเราหยิบคัมภีร์หรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาดูเราก็แอบดู แอบฟังแอบเปิดแอบซื้อไปอ่านนะฮะ โดยไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับคน เราก็ดูว่านี่เป็นวิธีการศึกษาที่ปลอดภัย นะครับปลอดภัยแล้วอยากรู้เรื่องอะไรล่ะเขาเถียงกันเรื่องกรวดน้ำใช่ไหมมีในครั้งพุทธกาลหรือว่าไม่มีพระพุทธเจ้าเดินได้7 ก้าวตอนประสูติมีหรือไม่มี เป็นไปได้ยังไงที่เด็กเกิดมาอยู่ในท้อง10 เดือนถ้วนแล้วเกิดมาแล้วก็เดินได้7 ก้าวแล้วก็พูดได้ต่างหาก นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าวิวาทะในปัจจุบันนี้มันก็ลามมามากขึ้นว่าอย่างเช่นวิชาธรรมกายมีอยู่ในพระไตร วิชาธรรมกายมีอยู่ในพุทธศาสนาหรือไม่ หรือว่าวิกาลโภชนะมีการไปตีความว่าหลังอาหารเช้าแล้วคุณกินอิ่มแล้ว นั่นแหละนับไปเลยวิการ คุณฉันอีกไม่ได้แล้ว นี่คือผมรู้เพราะผมแอบดูแอบส่องใน YouTube ว่าเขาเผยแพร่กันอย่างนี้ แล้วฟังดูว่าทั้งประเทศไทยมีพระอยู่ 300,000 รูปมีพระออกมาแก้อะไรไหมเมื่อเขาเผยแพร่ไม่ถูก พระมหาปรริญญาเราเต็มประเทศเอาเขาเลือกที่จะเงียบหรือว่าเขาไม่รู้จึงเงียบ นั่นคือหลักการว่าทางศูนย์ทางหอศิลป์พุทธะก็เลยเปิดศูนย์ศึกษาพระไตรปิฎกขึ้นมาเพื่อจะทำให้คนที่มาเรียนกับเราในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีความรู้ด้วยตัวเอง มีความรู้ด้วยตัวเองอย่างพวกท่านทั้งหลายเด็กๆหนุ่มๆเนี่ยนะฮะ อย่างครูอาจารย์ทั้งหลายเมื่อเด็กอยู่ในมือท่านที่เป็นโรงเรียนนะเราควรสอนระดับหนึ่ง แต่เสร็จแล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาอีกว่าเวลาเราจัดค่ายคุณธรรมจริยธรรมเชิญพระมาอบรมพระก็ดันพามาร้องเพลงซะอีก พระไม่สอนธรรมะเนื้อหนังๆอีกพอเราพวกนี้ต่อไปบวชเข้าไปอีกก็ไปสนุกในวัดอีกแล้วเราก็ด่ามัน เพราะเข้าไปบวชแล้ววัดก็ไม่มีศักยภาพในการสอนขึ้นมาอีก แล้วมันก็สึกออกมาอีกก็เป็นปัญหาอีก ก็กลายเป็นว่าพุทธไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนเพราะว่าเราไม่ยอมมีแสงในตัวของเราเอง เราหวังความพึ่งกันพึ่งพาหลวงพ่อนั้นเจ้าคุณนั้นเจ้าคุณนี้เจ้าพระคุณสมเด็จนั้น บอกได้เลยว่ามันปลอดภัยมันเสี่ยงถ้าเราไม่มีความรู้ของเราเองมันเสี่ยง แต่ว่าถ้าเราต้องเลือกมีความรู้ของเราเองด้วยแล้วก็อาศัยคนอื่นเป็นกัลยาณมิตรด้วยคือเราตรวจสอบความรู้ของเราผ่านหนังสือคนอื่น ผ่านการดูใน YouTube ของคนอื่นว่าเอ้ยเราเข้าใจตรงกับที่เข้าใจไหมอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเช่นก่อนสุดท้ายน้องเพชรไม่ได้พูดยาวนะฮะประเด็นสำคัญที่ผมเห็นปัญหาคือว่าน้องๆหนูๆแล้วก็อาจารย์ทั้งหลายต้องตั้งหลักให้ดีในฐานะชาวพุทธก็คือว่า ถ้าเขาบอกว่า วันก่อนมีอาจารย์ที่บ้านโป่งเขามาเรียนวันอาทิตย์เขามาเรียนพระไตรปิฎกชั้น3ข้างบน เขาก็เอาคำถามมาถามว่า ถูกเด็กมัธยมถามมาว่า พระพุทธเจ้าเดินได้7 ก้าวจริงหรือไม่จริง อาจารย์เขาก็ตอบไม่เป็นเขาอายุ29เองเขาก็บอกติดไว้ก่อนแล้วจะไปหาคนถามให้เสร็จแล้วเขาก็มาถาม ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าการบวชก็ตามพุทธประวัติก็ตามหรือว่าเรื่องราวคำสอนธรรมะทั้งหลายก็ตามมันมาจากไหนอ่ะ ไอ้คัมภีร์พระไตรปิฎกในปัจจุบันอรรถกถาในปัจจุบันเนี่ยนะฮะมันมาจากไหน มันมา จากถ้ำสัตตบรรณคูหา ในปฐมสังคายนาครั้งที่1พวกเราชาวพุทธต้องจับหลักว่าในถ้ำสัตตบรรณคูหาในปัจจุบันนะอันนั้นจุดเริ่มทั้งหมดที่มันทำให้มีคำสอนยาวมาถึงทุกวันนี้ เราจินตนาการว่าถ้ำสัตตบรรณคูหาอยู่ที่ตีนเขาอะไร เขาคิชกูฏไม่ใช่จันทบุรีนะฮะ คือราชคฤห์หรือรัฐวิหารในปัจจุบันก็จะเห็นว่าในปัจจุบันเขาไปดูกันถ้ำมันก็ยุบตัวลงไปแล้ว แต่ประวัติศาสตร์ก็บันทึกไว้ว่ามีการนั่งในถ้ำ คุยทำวินัยกันในนั้นหลังพระเจ้าปรินิพพาน3 เดือนถ้าเอาจริงๆก็4 เดือนนะครับ4 เดือนเพราะท่านต่อรองว่าซ่อมเสนาสนะ1 เดือน นะครับเดือนหลังจากซ่อมแซมเสนาสนะเสร็จนั้นเริ่มงานแล้วก็ยาวเหยียดไป7 เดือนรวมมาเป็น7 เดือน7 เดือนที่ท่านทั้งหลายจำนวน500ถึงเป็นพระอรหันต์ล้วนทำงานในถ้ำนั่น โดยมีพระเจ้าชาติศัตรูส่งเสบียง เราต้องนึกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด500 รูปอยู่ในนั้นนะครับ ทำไมต้องมาคุยกัน มาคุยว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเอาจริงๆก็คือ4 เดือน มาคุยกันว่าใครได้ฟังเรื่องอะไรมาบ้างตอนพระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ ก็ปรากฏว่าคนที่รู้เรื่องพระพุทธเจ้ามากที่สุดคือพระอานนท์ รู้รองลงมาคือพระอุบาลี ทำไมพระอานนท์ต้องรู้เรื่องเยอะ ก็เพราะเป็นสหชาติเราก็ตอบได้เกิดวันเดียวกัน อยู่ในราชสำนักสักยะกรุงกบิลพัสด้วยกันเป็นเพื่อนเล่นกันมาอายุเท่ากันเป็นพระพุทธอนุชาศักดิ์เป็นน้อง ท่านอุบาลีเป็นใครอ่ะ เป็นช่างผม ช่างตัดผมของราชสำนักสักยะตัดหัวตัดผมพระพุทธเจ้ามาก่อนทั้งนั้นด้วย เพราะนั้นท่านอุบาลีกับพระอานนท์เป็นคนที่รู้เรื่องพระพุทธเจ้าตั้งแต่เกิดมา คือรู้เดียงสามาด้วยกันเจริญเติบโตมาด้วยกันก็รู้เรื่องดีสุดจนกระทั่งมาติดสอยให้ตามพระพุทธเจ้าคนหนึ่งเก่งด้านพระวินัยคนหนึ่งจำแล้วก็เข้าใจเรื่องธรรมะได้เยอะ คือพระอานนท์ เราก็นึกถึงว่าในจำนวน500รูปนั้นมีใครอีกมีจำนวนพระอนุรุทธะก็อยู่ พวกญาติสักยะทั้งหลายที่บวชก็อยู่ ลูกศิษย์พระสารีบุตรก็อยู่ในนั้นจำนวน500รูปอ่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าคำสอนที่บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกมันส่องแสดงให้เห็นว่ามีใครอยู่บ้างในถ้ำนั้น เราก็ดูว่า ในจำนวน500น่ะบวชต่างที่ต่างเวลาต่างครอบครัวต่างแว่นแคว้น แต่เป็นพระอรหันต์มีคุณสมบัติคือบรรลุอภิญญา6ด้วยกัน แล้วก็ถูกคัดเลือกเข้ามา500รูปนั่นน่ะแต่ว่าใน500ทุกคนไม่ได้ฟังเรื่องเดียวกัน คือทั้ง500ทุกคนจะฟังเท่าๆกันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าบางคนบวชก่อนบางคนบวชปานกลางบางคนเพิ่งบวชใหม่ บางคนบวชอยู่แคว้น สักกะบางคนมาจากแคว้นอังสะ วังสะบางคนมาจากอังคะมคธโกศลนะฮะ เพราะนั้นเขาก็ต้องมาคุยว่าเอ้ยคุณได้ฟังเรื่องอะไรมาบ้าง อย่างพระอานนท์เล่าพระวาลีเล่าพระวินัยเนี่ยพระเจ้าตัดปาราชิก4ที่ไหนตัดกับใครยังไงสังฆาทิเศษ13เป็นใครกับใครเนี่ยนะฮะ เขาก็เล่าให้ที่ประชุมฟังทีนี้ที่ประชุมก็ต้องถามใช่ปะ เพราะตัวเองไม่ได้ฟังอยู่ด้วยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ประชุมจำนวน400กว่ารูปนั้นก็ต้องถามว่าอะไรเป็นอะไร ไอ้คำอธิบายที่มันอยู่ในถ้ำนั่นแหละพวกท่านทั้งหลายก็ต้องจำทำความเข้าใจและไปสอนลูกศิษย์ภายนอกถ้ำต่อ ก็จะเห็นว่าจุดเริ่มทั้งหลายทำงานของท่านทั้งหลาย500รูปมันมาถึงนานถึง7เดือน เพราะว่าอะไรนาน7เดือนเพราะว่าตรวจสอบ คำสอนไปตรวจสอบคำสอนมาเราก็นึกถึงนะครับว่าในเรื่องอะไรฮะ เรื่องพระพุทธเจ้าอยู่ในท้อง10เดือนถ้วนไม่ขาดไม่เกิน ท้อง10เดือนถ้วนไม่ขาดไม่เกินแล้ววันที่ประสูติที่ลุมพินีสารวโนทยานนั่นน่ะ ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญว่าสารวโนทยานทั้งตอนประสูติแล้วตอนปรินิพพานเราก็ได้ยินต้นสาระ ดอกสาระต้นสาระนะฮะ ไอ้นี่ก็เป็นความ เขานักอะไรอะนักวิชาการเขาก็เพิ่งมาเผยแพร่กัน เมื่อประมาณสัก10ปี ที่มันในยุคที่โซเชียลมันมาเนี่ยฮะ ก็จะเห็นว่าพอยุคนี้มันมาใช่ไหมคนที่ไปอินเดีย เขาก็งงว่าทำไมเขาดูพุทธประวัติในเมืองไทยเขาเห็นดอกสาระสีชมพูในเมืองไทยอยู่บนภาพวาด แต่เขาบอกเขาไปอินเดียเขาไม่เคยเห็นดอกสาระเลย เพราะว่าสาระอินเดียมันก็อย่างหนึ่งที่อินเดียมันมีสาระอินเดียที่คนไทยวาดประกอบภาพในเมืองไทยมันดันเป็นสาระลังกาขึ้นมา แต่จิตรกรไม่ได้เรียนให้ดีก่อนปรากฏว่าเอาสาระลังกามาวาดอยู่ในพุทธประวัติ มาแทนสาระอินเดียคนที่ไปอินเดียเขาเลยไม่เห็นต้นสาระลังกา ตามสังเวชนียสถาน4ตำบลไม่มีสาระลังกาอยู่มีแต่สาระอินเดียคือดอกสีขาวดอกเล็กๆอันนี้ประเด็นที่ต้องมันก็ควรชวนชงนเหมือนกันว่าทำไมคนที่วาดพุทธวัตรครั้งก่อนๆเขาถึงไม่วาดดอกสาระสีชมพูไว้ แต่เขาวาดสีขาวไว้ ศิลปินที่วาดทีหลังเกิดทีหลังก็ไม่ได้ดูให้ดีก็ยุคนี้เมืองไทยสาระศรีลังกาเบ่งบานก็วาดดอกสาระสีชมพูใส่เข้าไป ก็ถูกท้วง ทีนี้ดูนะครับว่าเรื่องพระเจ้าคลอดจากครรภ์แม่แล้วเอาขาออกมาแล้วเดินได้แล้วพูดได้7 9เนี่ย เราจะเชื่อได้ไงมันเล่าไว้ที่ไหนอ่ะมันเล่าไว้ในอัจฉริยะอภูตธรรมสูตรใช่ไหม มันปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกชื่อพระสูตรที่ว่าอัจฉริยะอภูตธรรมสูตร ใครเป็นคนเล่าพระนนท์เล่าใครเป็นคนฟัง499ฟัง499ฟังอยู่ในถ้ำสัตตบันนั่นน่ะ ถ้าพระอานนท์เล่าอย่างนี้ปุ๊บ499ถ้าเรื่องไม่จริง พระอานนท์ก็โดน ถ้าเรื่องจริงทุกคนก็ยอมรับกันหมดเพราะว่าอะไรฮะเพราะแต่ลืมว่าพวกพระญาติสักยะก็อยู่ในถ้ำนี้ต้องหลายคนอย่างน้อยก็ท่านอุบาลีท่านอานนท์เองท่านอนุรุทธะอยู่ เพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้นเกิดร่วมยุคทันเหตุการณ์เจริญเติบโตไม่ได้กันนะฮะแล้วก็แวดวงพราหมณ์ทั้งหลายเขาก็ทึ่งกันมากว่าเด็กคนนี้ เกิดแล้วก็เดินได้พูดได้ เพราะฉะนั้นในแวดวงพราหมณ์ก็ถึงตื่นตะลึงเหมือนสมัย สัก4 สัปดาห์ใช่ไหมประมาณเดือนหนึ่ง ที่มีคลิปที่เด็กคลอดที่บราซิลแล้วเด็กมันพยายามเดินอ่ะ หลายคนคงได้ดูคลิปนั้นนะฮะที่เด็กพยายามก้าวขาใหญ่เลยเพื่อจะเดิน แต่ว่านั่นก็คือ มันเป็นไปแล้วคืออภินิหารของพระโพธิสัตว์ซึ่งบำเพ็ญบารมีได้เต็มสมบูรณ์ครบถ้วนเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องธรรมดาของท่าน เหมือนกับปลาอยู่ในน้ำได้บางคนลอยน้ำได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มนุษย์ลอยน้ำไม่จมเขาก็ลอยโชว์หาตังกันในเมืองไทย ทีนี้เราก็ดูว่าอย่างที่บอกกลับไปตำแหน่งนั้นว่าเมื่อพระอานนท์เล่าอะไรไม่ถูกใช่ไหมฮะ พระอานนท์เล่าอะไรไม่ถูก ต้อง499นต้องขาน เพราะมีทั้งพวกญาติและไม่ใช่ญาติวัยเดียวกับพุทธเจ้าบ้าง อ่อนกว่าพุทธเจ้าไม่กี่วันบ้างในแวดวงพราหมณ์ตลอด45 ปี ถ้าเรื่องทั้งหลายมันไม่จริงพวกพราหมณ์เขาจะเพียงพล้ำขนาดนั้นเหรอ ไม่ว่าจะเป็นมหาปุริสลักษณะ พิเศษ32ประการเรื่องเหาะได้เดินได้แสดงยมกะปาฏิหาริย์นะครับ เพราะนั้นเรื่องทั้งหมดมันตั้งต้นที่ในถ้ำนั่นแหละ จากนั้นใช้เวลา7 เดือนทุกคนก็จำแต่ว่าอย่าลืมว่า7 เดือนนั้นนะครับคำสอบสวนสอบทาน ไต่สวนสิ่งที่พระอุบาลีเล่าแล้วพระอานนท์เล่าแล้วพระอุบาลีอธิบายพระอานนท์อธิบายเมื่อโดนถามนั่นคืออะไร อันนั้นแหละครับคืออรรถกถา แปลว่าถ้อยคำอธิบายเนื้อความกถาอรรถะก็คือเนื้อความกถาคือคำพูดคำอธิบาย เพราะฉะนั้นอรรถกถามันก็เกิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะบวชไม่เท่ากัน ไม่ใช่ญาติไม่ได้อยู่ร่วมเหตุการณ์มันก็ต้องถามเมื่อเล่าอย่างนี้ก็ต้องถามเรื่องประกอบเข้ามาอรรถกถามันก็เกิดแล้ว แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ความเข้าใจอย่างนี้เนี่ยก็ไปด่าอรรถกถา เพราะว่าอรรถกถาเขาเกิดคำอธิบายเหมือนพวกอาจารย์ทั้งหลายโดนถามนอกจากตำราขึ้นมาใช่ไหม อาจารย์สอนเด็กทั้งหลายเนี่ยเด็กถามต่อเนื่องกับตำราอาจารย์ก็ต้องอธิบายสิ่งที่อาจารย์อธิบายนะคืออรรถกถา ก็คืออธิบายเนื้อความของแบบเรียนนั่นแหละ อันนี้คือความเป็นมาให้เห็นว่าคัมภีร์พุทธศาสนาเนี่ย มันแน่นจะตายนะฮะ คุณครูทั้งหลายและนักเรียนทั้งหลายก็ต้องเข้าใจนะครับว่าพอ มุขปาฐะ7 เดือนเขาก็ท่องสิ่งที่เขาตกลงร่วมกันแล้วยอมรับร่วมกันแล้วก็สาธยายเรียกว่ามุขปาฐะทรงจำไว้ และทรงจำยาวไปถึงพ.ศ. 450 จนกระทั่งเห็นว่าไม่ไหวแล้ว ที่ศรีลังกาก็เลยบันทึก สิ่งที่จำลงใบลาน มันจึงเกิด ลายลักษณ์อักษรขึ้นมาบนคัมภีร์ใบลานแล้วเขาถูกมาแยกพอบันทึกแล้วแยกออกเป็น3ส่วนว่าธรรมะคล้ายกันเอาไว้ด้วยกันมันก็เลยเกิดพระไตรปิฎกขึ้นมา ทีนี้พอเกิดพระไตรปิฎกขึ้นมามันจะทำยังไงต่อ ก็อธิบายพระไตรปิฎกใช้คัมภีร์หรือสาธยายอยู่ในหัวอธิบายไปอธิบายไปจนกระทั่งประมาณ950ปี คำอธิบาย พระไตรปิฎกมันก็เริ่มมีปัญหา เริ่มอธิบายต่างกันเขาก็เลยจารึกคำอธิบายพระไตรปิฎกไว้ด้วยเรียกคัมภีร์อรรถกถา พอประมาณ 1,400 อรรถกถาเข้าใจไม่ได้อีกใช่ไหม ก็เกิดประชุมใหม่แล้วก็เขียนคำอธิบายอรรถกถาเพิ่ม ตั้งเป็นคัมภีร์ฎีกาขึ้นมามันก็เลยเกิดพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเป็นตัวช่วยให้เข้าถึงพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่ง อันนี้คือความเป็นมาคร่าวๆนะครับ ทีนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นว่า ถ้าเราไม่จับไปที่แหล่งข้อมูลเดิมเราก็ลดความสับสนไม่ได้ การเรียนอาจารย์ทั้งหลายในยุคนี้นะครับพระไตรปิฎกฟรีในมือถือก็มีเยอะแต่ว่าปัญหาคือต้องเริ่มต้นให้ถูกทางเท่านั้นเองนะครับ